สวัสดีครับนี่ครับลุงธรรมะครับหานานเร็วเบิ่งกล้องได้ไหม นี่ครับกับป่านินครับกำลังเสียพากันเฮ็ดกินอันนั้นไฟไฟแบกฟืนครับไฟไฟแบกฟืนไปทำแคมป์อยู่นี่ครับผม อันนี้ลุงธรรมะครับ นี่ครับสดสดแล้วครับพี่น้องเออพูดล่ะ สดสด
กูละ
จากยังดีดึกๆอยู่เลยครับผม โอ้ ซุ่มโลกสวยจะว่างเนี่ย <laughs> เอามันเป็นอาหารของเขาเนาะ
พวกเจ้า เออนี่ดูปึ๊ด
ครับนี่ครับนี่ลุงธรรมะนะครับนี่ลุงธรรมะนะครับอืมสำการสำแหละปลาครับผมเป็นแผนกต้มครับ จากน้อยก็สิต้มแล้ว แซ่บๆนะครับ โอเคครับบรรยากาศดีครับนี่อยู่เขื่อนลำปะทาวครับเขื่อนบนครับพี่น้อง น้ำเต็มครับกระสังปลากระเรือหน่อยๆนึงดอก สงสัยเพิ่นขาดทุนครับ <laughs> ขาดทุนแล้วก็ที่เศร้าเฮ็ด นี่ครับคอนโดครับ สำหรับพี่น้องที่มายามมาอยู่ น้ำเฮาแล้วก็ เอามาอยู่คอนโดนะครับนี่คอนโดมิเนียมนะครับของ ปลาอู้นนั่นครับ อันนั่นพาหนะลุงธรรมะกับเบ็ดกับสายไล่อยู่นี่ของของลุงสุริยะของลุงธรรมะ เปิดมากันเต็มครับใต้ต้นไม้เต็มนะครับนั่นแผนกหาฟืนครับเพื่อที่อยู่แคมป์นะครับ เมื่อนี้บ่แน่ผู้ขาอาจจะไปหาซื้อเต็นท์มานอนก็ได้ <laughs> เออ บรรยากาศมันดีครับบ่ต้องไปไกลฮอดผู้ทับเบิกทับเบกแล้วครับผู้เล่นค่ากับพี่คืออันนั้นแหละครับผม <laughs> อ่าสำเนียกันพี่น้องนี่ลุงธรรมะครับ กำลังคั่วป่าพันบ้านเฮาเอิ้นว่าคั่วป่า เมื่อนี้ต้มแบบบ้านเฮาบ้านเฮาเลยครับผม ใส่เตาไฟแบบสั่งพ่อสั่งแม่เพิ่นพาเฮ็ดกินซะก่อนครับผม